หาความยาวรอบรูป มีรูปมาให้ ให้หาความยาวรอบรูป บอกมาให้ความยาว ในแต่ละด้าน มีอยู่ทางด้านบนที่ยังไม่ได้บอก ทางด้านบนจะยาวเท่าไหร่ เราจะหายังไงคะ เราก็จะนำความยาวของด้านล่างที่เป็นแนวนอนนะคะ มาต่อกัน มาบวกกัน ก็คือเราจะนำ4มาบวก6มาบวก4แล้วก็มาบวก4นำ4บวก6เหมือนเรานำเส้นมาต่อกันเนี่ยคะ ก็จะยาวเท่ากับทางด้านบนใช่ไหมคะ ก็คือ4บวก6บวก4บวก4 4บวก6เป็น10 4บวก4เป็น8 10บวก8เท่ากับ18เมตร ต่อไปด้านใดที่เรายังไม่รู้อีกคะ ด้านแนวตั้งอันนี้ที่ยังไม่รู้ว่ายาวเท่าไร เราจะหายังไง สังเกต มีเส้นที่ยาวจากทางด้านล่างขึ้นไปหาความสูงของเส้นที่เราต้องการจะหาเห็นไหมคะ ยาว10เมตร แล้วมาดูเทียบกับเส้นที่อยู่ทางด้านข้างทางนี้นะคะ ขึ้นไปยาว5เมตร ถ้าเรานำเส้นที่เราต้องการมาหามาต่อกัน ก็จะสูงเท่ากับเส้นที่บอกว่าสูง10เมตรพอดีเห็นไหมคะ เหมือนกับย้ายเส้นที่ยังไม่ทราบเนี่ยมาต่อกับเส้นที่รู้แล้วว่ายาว5เมตร ถ้าทั้งหมดยาว10เมตร แล้วยาวไปแล้ว5ส่วนที่เหลือก็จะยาวเท่าไหร่คะ ก็ยาว5เมตร คราวนี้ในการหาความยาวรอบรูป เราก็นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันทั้งหมด เราก็จะได้ความยาวรอบรูปที่เราต้องการหา ด้านแรกเราก็นำเท่าไหร่คะ 12 มาบวกกับ 4 มาบวกกับด้านต่อไป ความยาวด้านต่อไปบวกกับ 5 บวกความยาวด้านต่อไป บวกด้วย 6 และก็บวกความยาวด้านต่อไป บวก 5 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 4 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 10 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 4 บวกความยาวด้านต่อไป บวก 12 แล้วก็บวกความยาวด้านบนสุดที่เราหาไว้ก็คือบวกด้วย 18 ต่อไปเราจะทำการบวกเลข เราจะนำ 12 บวก 4 บวก 4 ที่ชี้นี้ก่อนนะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 12 บวก 8 เป็น 20 ต่อไป นำ 5 บวก 5 เป็น 10 20 บวก 10 เป็น 30 ต่อไป นำ 6 บวก 4 เป็น 10 30 บวก 10 เป็น 40 ต่อไปนำ 12 บวก 18 ได้ 30 40 บวก 30 ได้ 70 นำ 70 บวก 10 เป็น 80 เราก็จะได้ว่า รูปนี้มีความยาวรอบรูป 80 เมตร
เอาน้ำอะไรอ่ะ น้ำ
หาความยาวรอบรูป มีรูปมาให้ แล้วให้หาความยาวรอบรูป มีความยาวมาให้ทุกด้านเลยนะคะ เราก็จะนำความยาวมาบวกกัน มีด้านที่ยังไม่ทราบ คราวนี้ วิธีการที่เราจะดูให้ง่ายนะคะ เราจะใช้วิธีการเขียนเส้นประคล้ายๆกับเราจะย้ายเส้นนะคะ จากที่เป็นแนวตั้งอยู่ทางด้านในใช่ไหมคะ เราจะย้ายให้มาอยู่ทางด้านนอกนะคะ คือความยาวก็ยังเท่าเดิม ได้ตามภาพนี้นะคะ คือ 11 เซนติเมตรก็ยังยาว 11 เซนติเมตร เพียงแต่เปลี่ยนตำแหน่ง นะคะ แล้วก็ในแนวนอนก็ขึ้นไปอยู่ทางด้านบนแทน เช่นเดียวกันยาว 10 เซนติเมตรก็ไปวาดอยู่ทางด้านบน แล้วทางแนวตั้งก็ย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกเพื่อให้มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะได้ง่ายต่อการหาความยาวรอบรูป คราวนี้เราลองมาดู ในแนวตั้งทางด้านซ้าย มียาว 6 เซนติเมตร กับ 11 เซนติเมตร ถ้า ทั้งเส้นนี้จะยาวเท่าไรเราก็นำ 6 บวก 11 ก็จะได้ความยาวก็คือเท่าไหร่คะ 17 เซนติเมตร เฉพาะแนวนี้เส้นนี้ก่อนนะคะ แล้วในแนวนอนทางด้านล่างบอกความยาวมาแล้วก็คือยาวเท่าไหร่คะ ยาว 29 เซนติเมตร เราก็ต้องนำมาบวกเป็นด้านที่ 2 ก็คือบวกด้วย 29 ต่อไปแนวตั้งทางด้านขวา ก็ยาวเท่ากับแนวตั้งทางด้านซ้าย ทางด้านซ้าย ยาว 17 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นแนวตั้งทางด้านขวาก็ยาวเท่าไหร่เหมือนกันคะ ก็ยาว 17 เซนติเมตร ก็บวกด้วย 17 ต่อไปแนวนอนทางด้านบนล่ะคะ ก็ยาวเท่ากับแนวนอนทางด้านล่าง ก็คือจะยาว 29 เซนติเมตร เราจะเห็นว่ามี 17 บวก 29 แล้วก็ 17 บวก 29 อยู่ 2 ครั้ง เราจะเขียนนะคะ ได้อีกแบบหนึ่งว่า หรือเราจะทำการบวกเลขแล้วก็หาคำตอบได้เลยก็ได้นะคะ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็จะได้ว่า 2 คูณ วงเล็บเปิด 17 บวก 29 วงเล็บปิด เพราะว่ามี 17 บวก 29 อยู่ 2 ครั้งใช่ไหมคะ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ นำ 7 บวก 9 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นำ 1 บวก 2 เป็น 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ในวงเล็บบวกกันได้ 46 นำ 2 คูณ 46 2 คูณ 6 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 นำ 2 คูณ 4 เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ได้ 92 เซนติเมตร รูปนี้มีความยาวรอบรูป 92 เซนติเมตร หาความยาวรอบรูปมีรูปมาให้นะคะ คราวนี้เราจะทำการดันด้านนะคะ ให้ลงมา เพื่อที่จะให้มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่นะคะ ไม่เป็นรูปตัดๆแบบนี้นะคะ ความยาวทางด้านบนก็จะลงมาทางด้านล่าง ทางด้านข้างก็จะลงมานะคะ เดี๋ยวสังเกตจากรูปจากเดิมยาว 21 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปยาว 21 เหมือนเดิม แล้วยาว 14 ก็ไปยาว 14 อยู่ทางด้านบน เพื่อที่จะมองเป็นเส้นแนวยาวเลยนะคะ ก็จะได้ดังภาพนี้ เราดันออกมาเหมือนย้ายเส้นนะคะ ออกมาอยู่ทางนี้ ย้ายออกมา ย้ายออกมา เราก็จะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปใหญ่เลยนะคะ คราวนี้เราลองหาความยาวของด้านนะคะ ด้านแรกมียาว 21 เมตร 14 เมตร 14 เมตร เราก็ต้องนำความยาวมาบวกกันเพื่อเป็นความยาวของด้าน 1 ด้านก็คือนำ 21 บวกด้วย 14 นะคะ แล้วก็ต้องบวกด้วย 14 ทำการบวกเลขค่ะ 1 บวก 4 บวก 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ ทำการบวกหลัก 10 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 ได้ 49 นะคะ 21 บวก 14 บวก 14 ได้ 49 อีกด้านหนึ่งล่ะคะ 21 บวก 14 บวก 14 ก็จะได้ 49 แล้วสังเกตว่าความยาวด้านทั้ง 4 ด้านนั้นยาวเท่ากัน แสดงว่าด้านทุกด้านยาวด้านละ 49 มีความยาวด้านละ 49 อยู่ 4 ด้าน เราก็นำ 4 คูณ 49 เพื่อหาความยาวรอบรูป ทำการคูณเลข 4 คูณ 9 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 4 คูณ 4 เป็น 16 ทดอีก 3 16 แล้ว 17 18 19 19 นะคะ 4 คูณ 49 เท่ากับ 196 ตอบรูปนี้มีความยาวรอบรูป 196 เมตร
SUPERKATT.